คราวนี้เครื่องที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็มาหั่น เรียบร้อยก็คืออันแรกก็คือตะไคร้ อาจจะใส่หอมหัวใหญ่ปนลงไปหน่อยก็ได้ ที่เป็นหลักก็คือหอมหัวแดง อันนี้คือข่าอ่อนที่เราหั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหวานก็คือ red bell yellow bell green bell ส่วนพริกชี้ฟ้า จินดานี่ไม่เผ็ดเราจะใส่ลงไปทั้งเม็ด คราวนี้นี่ตัวแหนมนะคะ อันนี้เราแกะออกมา พอเราเวลาเราจะเอาไปหลน เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ และอีกสูตรหนึ่งของดิฉันที่เป็นสูตรของคุณแม่นี่ก็คือ จะแทรกด้วยเนื้อหมูที่ปั่นด้วย รากผักชีพริกไทย เกลือนิดหน่อย นะคะก็ในนี้ก็จะมีเนื้อหมูรากผักชีพริกไทยดำ นะคะ เข้าไปผสมอยู่ในแหนม คราวนี้ถ้าไม่เปรี้ยว ถ้าชอบรสแหลม ก็จะบีบมะนาวนะคะ อันนี้บางทีก็จะใช้มะขามเปียกหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะใช้ถ้าสูตรโบราณจริงๆ ก็อาจจะเป็นมะขามเปียก แต่เรามาแอพพลายตอนหลังแล้วว่าบีบมะนาวถ้าไม่เปรี้ยวเนี่ยบีบมะนาวรสเนี่ยมันจะ แหลมแหลมเปรี้ยวอร่อยนะคะ ดังนั้นตัวนี้คือเครื่อง ทั้งหมดของแหนมที่เราจะหลนแหนมนะคะ ส่วนเดี๋ยวกะทิก็จะอยู่ในหม้อเตรียมเอาไปตั้งรอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องทุกอย่างเนี่ยลงไป อันดับแรกเราก็จะลงข่าต้มก่อนนะคะ ต้มข่าลงไปก่อน แล้วก็ตะไคร้นะคะ เครื่องผักพวกนี้ ส่วน พริกหวานแดงพริกหวานเหลืองพริกหวานเขียวเนี่ย แล้วก็พริกเนี่ย แล้วใบมะกรูดเนี่ย เราจะลงผสมทีหลังนะคะ เราจะเคี่ยวแล้วก็เคี่ยวด้วยเนื้อหมู แล้วก็ตัวแหนมลงไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสัก ตอนนี้เราก็ตั้งกะทิแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะลงของทุกอย่างที่เตรียมไว้นะคะ ก็คือ ข่าก่อน ต้มข่าก่อนเลยนะคะ ข่า ตะไคร้ หอมหัวใหญ่ ก็ลงหอมหัวใหญ่แล้วนะคะ ก็ลงไป3ชนิดแล้วนะคะ มีข่า มีตะไคร้ มีหอมหัวใหญ่ เดี๋ยวเราให้เดือดสักพักหนึ่งเราก็จะเอาหมู ที่เราปั่นกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำลงไป เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วก็จะเอาหมูที่เรา ปั่นด้วย รากผักชี แล้วก็ พริกไทยดำ ลงไปก่อนนะคะ ส่วนแหนม เราจะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะเห็นไหมคะเราจะหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอหมูอันนี้สักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้กะทิ เราก็ใช้กะทิเท่าเกาะ หรือกะทิอะไรก็ได้ค่ะที่ คุณชอบนะคะ เราก็เคี่ยวสักครู่นะเราก็จะเอาแหนมลงแล้วนะคะ แหนมหมูลง ปกติ ถ้ามันเปรี้ยวจัดเขาก็จะใส่เกลือ สิ่งหนึ่งก็คือลืมเดี๋ยวมีน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ เคี่ยวสักครู่นะคะ ฉันก็จะเอามะขามเปียก ที่คั้นเอาไว้แล้วใส่ลงไป นิดหน่อยนะคะเพราะว่า แหนมที่ซื้อมาเนี่ยรสชาติ น่าจะ เปรี้ยวแล้วนะคะ นั้นเราก็ จะดูว่า สีสันนะคะ สีสันก็ แหนมก็จะลงมาแล้วนะคะก็จะลงเป็นก้อนๆนะคะ ไฟนี่ไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรส โดยการใส่น้ำตาล ปี๊บลงไปอีกเช่นกันนะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บ ก็จะตัก ชิมรสเลยนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบหวานก็อีกนิดนึงเพราะน้ำตาลปี๊บที่เป็นธรรมชาติ นะคะก็ไม่เป็นไร เราก็ ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวอยู่ ตอนนี้เคี่ยวเนี่ย เคี่ยวอยู่นะคะ เราสามารถที่จะใส่ หอมหัวแดง ลงไปได้เลย แต่พริกหวานอย่าพึ่งนะคะ ให้หอมแดงลงไปก่อน นะคะก็ใส่หอมแดงลงไปก่อน ใส่หอมแดงแล้วก็คนค่ะ คนให้เดือดสักนิดหนึ่ง พอเดือดแล้วนะคะเราดูแล้วเดือดแล้ว เมื่อกี้ที่ฉันชิมไปนิดนึงมันไม่เค็มนะคะ พอมันไม่เค็มเราก็จะใส่ปรุงด้วยน้ำปลาบางคนก็บอกว่าใส่เกลือดีกว่าแต่สูตรคุณแม่จะใส่ น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาเครื่องก็หอมแล้วนะคะ เครื่องหอมละ อันนี้สุดท้ายเราก็จะลงพริกแล้วค่ะ ถ้าลงพริกอะไรแล้วนี่นะคะกับใบมะกรูดเนี่ยตอนเช้าจะใส่ใบมะกรูดอีกทีตอนที่จะตักใส่บาตรนะคะ ก็จะ ลงอีกทีนี้เราก็จะลง เครื่องทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วก็ชิมรสละแล้วก็ปิดหม้อ พริกไออันนี้ไม่ใช่พริกขี้หนูสวนนะคะดังนั้นจะไม่เผ็ดเพราะชื่อพริกจินดา ดังนั้นพริกจินดาเนี่ยส่วนใหญ่ ตอนหลังก็จะมานิยม ทำกันนะคะคุณเห็นไหมคะสีสวยมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวชิมรสนิดนึงนะคะ ว่าโอเคไหม ถ้าไม่เปรี้ยวบางคนชอบเปรี้ยวก็ ใส่ บีบมะนาวอีกทีแล้วกันนะคะ สำหรับตรงนี้โอเคค่ะรสใช้ได้เลยนะคะดังนั้นพอเดือดอย่างนี้แล้วเครื่องเต็มอย่างนี้แล้ว เราปิดฝาหม้อเลยนะคะ โอเค ดังนั้นหลนของเราก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราก็จะดูสิว่าหน้าตามัน สวยงามแค่ไหน ตอนเช้าก็มาโรยใบมะกรูดเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้อาหาร ที่เป็นอาหารพื้นถิ่น ของคนภาคเหนือภาคอีสานอะไรก็ได้นะคะที่ทำ เป็นการถนอมอาหารโดยการ เก็บรักษาเนื้อหมูโดยการมา หมักเกลือหมักพริกไทย หมักข้าวสุก ก็จะทำเป็นแหนมนะคะ เมื่อได้ระยะเวลาหนึ่งมันก็จะสุกโดยการมันเปรี้ยว เขาก็จะมาทำ ด้วยการหลนใส่กะทิ แล้วก็ใส่เครื่องพวกนี้นะคะ เป็นอาหารท้องถิ่น และก็ทานด้วยผักสดนะคะดังนั้นอันนี้เป็นเครื่องปรุงของเราส่วนผักสดเนี่ย ที่นิยมกันก็จะมี ขมิ้น ขาว แตงมะเขือ มะเขือเปราะมะเขือเสวย ผักกาดขาว นะคะก็แล้วแต่ที่จะทำนะคะดังนั้น ก็ ดู ว่าคุณจะชอบผักชนิดไหนก็ทาน อันนี้ก็เป็น หลนที่เสร็จแล้วนะคะ หลนเนี่ยจะมีอยู่2ชนิด บางคนชอบน้ำข้นก็คือจะตีไข่ไก่ใส่ลงไปนะคะ ประมาณ2ฟองแต่ถ้าไม่ชอบน้ำข้นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ต้องไม่ใส่ไข่ ดังนั้นเครื่องเคียงเราก็จะมีผักปกติมะเขือเนี่ยดิฉันก็จะสลัดสวยงามแต่อันนี้ต้อง อันนี้แค่ present ให้ดูนะคะก็จะมี ถั่วฝักยาว ใบผักสลัด ใบ อะไรล่ะคะใบบัวบก กระเจี๊ยบสดนี่นะคะ จะมีคุณค่าทางอาหารเพราะมีไฟเบอร์กากใยเยอะมากนะคะบางคนทานไม่เป็นแต่ก่อนนี้ฉันก็ทานไม่เป็นเลยต้องเอาไปลวก แต่เดี๋ยวนี้ทานสดได้อร่อยมากนะคะที่ขาดอย่างหนึ่งก็คือขมิ้น ขาวนะคะจะอร่อยมากแต่ถ้าบางคนทานหัวไชเท้าได้อย่างเงี้ยนะคะเราก็ปอกหัวไชเท้าทานเคียงได้ทุกอย่างเนี่ยเป็นผักเราทานได้หมดเลยนะคะก็แล้วแต่คุณชอบนะคะแล้วแต่คุณชอบดังนั้น สูตรหลน สูตรของแพตตี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ1จาน1แบบนะคะก็เรียบร้อย นะคะ อีกหนึ่งเมนู ที่เป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่สะสม เนื้อสัตว์สมัยก่อนไม่มีตู้เย็นก็จะสะสม เนื้อสัตว์โดยการหมักดองเช่นทำปลาร้าได้ปลามาเยอะๆก็ทำปลาร้า นะคะมีหมูมาก็หมักทำแหนม บางที่ทางเชียงใหม่ก็จะมีชื่อหมูเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราอันนี้ก็จะเป็นแหนมเนี่ยถ้าเผื่อปล่อยทิ้งให้มันนานมันก็เป็นแหนมมันก็จะบูดหรือเน่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเฉพาะกำลังเปรี้ยวเปรี้ยวพอดีพอดีเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ หลนแหนม สูตรคุณแม่ by Patty ค่ะขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ